หญิงเคยปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนาอะไรอย่างเงี้ยเคยบ้างไหม
ไม่เคยเลย
เรารู้ไหมว่า เขาทำไปทำไมกันนะ
เคยรู้ตั้งแต่ตอนเรียนนู่น
แต่ก็ไม่เคย รู้ไหมว่า เวลาที่ชีวิตมีปัญหาอะไรเงี้ย
<laughs> เข้าวัด
องค์ความรู้ของพระเจ้าเนี่ยมันช่วยได้อยู่บ้าน ก็สามารถทำได้แต่เราต้องรู้ประโยชน์ของมันก่อนว่าเรานั่งสมาธิหรือว่าเดินจงกรมเนี่ยที่เขาทำไปเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรถ้าเกิดเราไม่รู้ ประโยชน์ของมันเราก็ไม่ได้มีความคิดที่จะน้อมจิตน้อมใจมาทำอย่างเงี้ย
จะให้พอเพียงสอนเห็นพอเพียงทำบ่อย
ก็จริงๆแล้วศาสนาพุทธอ่ะ คือเอาจิตเนี่ยมารู้ลมหายใจ ที่ไหลเข้าไหลออกนี่แหละเรียกว่าอานาปานสติ มันคือการดับความคิดมันคือการดับเชื้อนำไปสู่การเกิด เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าความคิดของเราเนี่ยเป็นเชื้อนำไปสู่การเกิดมันคือตัวปัญหาความคิดที่อยู่ในหัวเราเนี่ย
ก็
เรารับผัสสะผัสสะนี่คือการกระทบจากทางหูตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีคนมาว่าเราปึ้งเสียงเข้าหูนี่คือผัสสะกระทบหูเสียงกระทบหูเรียกผัสสะ พอมันกระทบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาคำนวณหัวสมองเนี่ยคำนวณมาปรุง ถ้าเกิด
ก็จะไปด่าเขา
เขาสรรเสริญมาเราก็ดีใจเขาด่าทอเรามาก็เสียใจไม่ว่ากับใครทั้งนั้นอ่ะกับลูกกับสามีกับอะไรต่ออะไร มันจะเป็นอย่างนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาคือถ้าเกิดว่าเขาด่าเราเนี่ย มันจะหยุดได้ยังไงพุทธเจ้าบอกว่าให้เอาความคิด นั้นน่ะทิ้งไป แล้วเอาตั้งจิตเนี่ยมาไว้ที่กายความคิดนั้นจะดับทันที ไม่งั้นนะความทุกข์มันจะเกิดที่ตัวเรา นี่คือการดับ เชื้อ ที่นำไปสู่การเกิดก็ลองไปทำดูก็แล้วกันเอาจิตเนี่ยมารู้ลมหายใจละทิ้งความคิดในหัวซะให้หมด ตั้งแต่เกิดมาเคยฝึกละทิ้งความคิดหรือยังล่ะ ไม่เคยใช่ไหมมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนึงที่เราไม่เคยฝึก shutdown มาก่อนเลย แม่งขยะเต็มหัวไปหมด
มีแต่คิดตลอดเวลา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝั่งกุศลอกุศลอ่ะแม่งหยิบขึ้นมามันก็มีเรื่องให้วิเคราะห์ไปเรื่อย มันกลายเป็นคนคิดมาก นี่เราไม่เคยฝึกละทิ้ง ไม่เคยฝึก delete ขยะในหัวออกเลย นี่แหละแล้วตอนนี้เวลาตอนเราตายมันคือเชื้อนำไปสู่การเกิด พุทธเจ้าบอกว่าเราเนี่ยคิดถึงสิ่งใดมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นั่นแหละสถานที่เกิดเราจะไปเพราะด้วยอาการที่ความคิดเรา แต่เนี้ยมันก็จะมีอยู่สองส่วนตอนตายเนี่ยเราคิดกุศลหรืออกุศล ถ้าเกิดคิดอกุศลก็สัตว์นรกอเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นอันหวังได้ ถ้าเกิดคิดดีก็มนุษย์เทวดามันมีคติห้า สัตว์นรกอเดรัจฉานเปรตวิสัยนี่เรียกทุกขติ มนุษย์เทวดานี่แหละสุคติตอนนี้เราอยู่มนุษย์ ถ้าเกิดไม่คิดเลยเอาจิตมันก็อยู่ลมหายใจนั่นน่ะนิพพาน
ไม่ต้องคิดไปในทางที่ดี
มันก็จะมีอยู่3ส่วนใหญ่ๆคือกรรมดำมีวิบากดำกรรมขาวมีวิบากขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวคือเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน อย่างน้อยๆก็ได้รู้การวางจิตก่อนตายโลกหน้ามีหรือเปล่าไม่รู้แต่ตายมีแน่ ใช่ไหมเราตอนนี้เราอยู่ศาสนาพุทธแล้วเราก็ต้องเชื่อคำสอนของศาสดาของตัวเองอ่ะ มา ไม่รู้แหละห่างกันไปประมาณ10 ปีกลับมาสักวันนี้อย่างน้อยก็ได้รู้วิธีแก้ไขปัญหาความตาย มันไม่รู้แหละ ความตายมันไม่เลือกวันเวลาอายุและสถานที่ยังดีที่ยัง ไม่ตายแล้วได้มารู้องค์ความรู้ตรงนี้ ลองฝึกดูก็แล้วกัน ไม่เข้าใจอะไรก็พิมพ์ YouTube อะพุทธวจนะได้ประโยชน์ทั้งนั้น นะ
จะให้พอเพียงสอนก็ได้
พอเพียงมาสอนป้าดิ
สอนดูลมหายใจได้เปล่า
ไปสอนนั่งสมาธิแล้วทำยังไงอะ ที่ป๊าป๊าสอนพอเพียงต้องทำยังไงอะ นั่งขัดสมาธิรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วนั่น
เก่งจังเลยอ่ะ
นั่นแหละ เนี่ย ขนาดเนี่ยเพิ่งเกิดมายังฝึกละทิ้งความคิดแล้ว
ทุกคนเอาหัวใจให้หนู
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มนับหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ฝึกละทิ้งความคิดนะมันจะเพลินไปกับอารมณ์
ใช่
พอเพลินไปกับอารมณ์เนี่ยเป็นคนคิดมาก พอคิดมากเนี่ยไบโพล่ามันจะถามหานี่มันจะสืบเนื่องไปอย่างนี้เอาจริงๆบอกว่าการเกิดใหม่ข้างหน้าของเราเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ที่โน้มเอียงเทเอียงไปทางไหนมันก็จะล้มไปทางนั้นก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยชินกับฝั่งกุศลหรืออกุศล มันก็จะไปทางนั้นแหละจิตมันก็จะน้อมไปทางนั้นนั่นแหละคือสถานที่เกิดใหม่ ประมาณนั้น ไม่งั้นจะเป็นคนทุกข์มาก
ไม่ต้องคิดเรื่องแย่ๆแล้วคิดแต่เรื่องดีๆพอ
ฮะ ก็ดีอย่างน้อยจะเป็นฝั่งกุศล ลองให้ เข้าตูฝึกก็ได้เพราะว่าเด็กเนี่ยนะ ก่อนท่องเนี่ยหนังสืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าทำการบ้านเนี่ยลองให้เขานั่งสมาธิสักนาที2 นาทีก็ได้อยู่ลมหายใจเนี่ย แล้วลองให้เขา ไปทำการบ้าน
แค่พาเข้าวัดตอนนี้ยังยากเลย
ก็ไม่ต้องหรอกพากันนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านนี่แหละเอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อน มันก็ต้องฝึกอะไม่ฝึกมันก็ไม่ได้อะไรสักทีอะไม่รู้ว่าเกิดมาไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วก็ตายสูญเปล่าแล้วเป็นมนุษย์เนี่ยได้ยากซะด้วย ชอบฟังช่างหมูคุยสวัสดีนะครับพี่โบ๊ทนะฮะ สวัสดีตอนเย็นครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกท่าน โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัว ไปทำงานไปทำกิจการงานทางโลกก่อน ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับขอให้ทุกท่านไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมให้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมนะครับสุดท้ายแล้วก็ขอให้ถึงฝั่งฝันก็คือมรรคผลนิพพาน โดยส่วนเดียวแล้วกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ